โอเคมา part สุดท้ายของเรานะครับ part สุดท้ายจะเป็นเวลาสั้นๆนะครับเพราะว่าเราไปที่จะต้องใช้ Hell Activator นะครับเพื่อไปนรกกันถ้าเกิดผมตายขึ้นมาก็ ฝากบอกลาทุกคนด้วยแล้วกันนะมาสร้าง Hell Activator นะครับหรือว่าที่ไปนรกปกติต้องไปผ่านปีศาจนรกนะแต่นี่คงต้องไปแบบนี้แหละว้าวโอเคเรา warp มาแล้วผมต้อง save เตียงไว้ในนี้นะครับ ไม่งั้นโอ้เตียง save ไม่ได้ว่ะมันเหมือนเป็นนรกจริงๆอะแบบ save เตียงไม่ได้ด้วย โอเคคราวนี้มีแต่ความมืดว่ะ ทำไมมีแต่ความมืดอะ กี่วิหายโอเคครับเริ่มหายแล้ว โอเค ในที่สุดแล้วก็ได้มาเจอกับที่นี่อ่านหนังสือก่อนหนังสือบอกว่ากำจัดปีศาจความมืดกลับไปสู่โลกให้ปลอดภัยโอ้โหกูเจอแล้วจะไปสู้มันยังไงดีผมจะสู้มันยังไงดี ลองก่อนดูสักรอบไหม ก่อน เฮ้ยเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่มันเจ็บอยู่โอ้โหแต่ ดูสภาพคือหน้าเกรงขามมากปีศาจความมืดผมขอลองไฟกับมันหน่อยนึง โลไม่แตกพอโลไม่แตกพอโลไม่แตกพอถ้าเกิดมันตีผมทีเดียวผมตายแน่ นี่คือเกมผมชนะไม่ได้อยู่แล้ว ถ้าไม่ใช่เกมว่าผมแพ้ถ้าไม่ใช่เกมว่าผมแพ้ ก่อนเห็นปะมันตีผมแรงอยู่ มันตีผมแรงอยู่มันตีผมแรงอยู่ คือแบบมันก็ชิลนะเอาจริงปีศาจความมืดมันก็ไม่ได้แบบ คือมันเป็นเกมอะเนาะมันก็เลยแบบโหดไม่โหดขนาดนั้นแต่ถ้าเกิดในการ์ตูนเนี่ยคือแบบแม่งตัว top อะมันคือตัว top อะมันคือตัว top ผมว่าจบปีศาจความมืดต้องไปจบที่มากิมะแน่ๆ part นี้ต้องจบที่มากิมะชัวร์โอ้ความมืดก็ตายแล้วกระจอกจัดนี่ไงเรียบร้อย โอเคครับปีศาจความมืดก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจบ เนี่ย อ่ะผมฆ่าปีศาจความมืดแล้ว ไงต่อ Go back to earth อุ้ย โอ้ว่าแล้วเชียว โอ้โหบอสบาร์ขึ้นครับมากิมะตรงนู้นว่าแล้วจบปีศาจความมืดต้องเจอคุณพี่ อาหารแดกไม่ได้ด้วย บักเปล่าไม่บักโอเคผมกล่าวไว้แล้วต้องเจอคุณพี่ถ้าคุณพี่อยากจะเล่นกับผมมากผมก็พร้อมจัดให้ดูดิผมจะคือถ้าเกิดตามหลักการอะอันนี้เป็น spoil ทุกคนถ้าเกิดใครไม่อยากดู spoil ก็แล้วแต่นะคือถ้าเกิดตามหลักการการที่เราสู้มากิมะได้เนี่ยเราไปที่จะต้องใช้เลื่อยยนต์อะไม่งั้นไม่สามารถฆ่ามากิมะได้ต้องใช้เลื่อยยนต์ที่ทำจากเลือด power อะแต่อันนี้ผมไม่มั่นใจผมจะสู้มันได้หรือเปล่าลองดูผมตีแล้วเจ็บเองโอเคโอเคโอเคอันนี้ครับทางฝั่งทีมผมลุมตีมากิมะยับลุมตีมากิมะยับผมอยู่เฉยๆก็พอ ผมอยู่เฉยๆก็พอเนี่ยปล่อยให้ทีมลุมตีก็ได้มั้ง อุ้ย ไม่ทำไมตายเพราะผมอะ What the fuck อุ้ยผมตีมากิมะแล้วผมเจ็บเอง สมแล้วเชียวปีศาจควบคุมก่อนให้เป็นตัวเดียวที่ผมน่าจะฆ่ามากิมะได้ ก่อนไปก่อนจนกว่าผมจะตายแล้วกัน โอ้ น่าจะมีลาวาไว้ลาดมึง <laughs> ตายชัวร์ ตีให้ผมตายแล้วกันผมจะได้เกิดมาใหม่ไปฆ่ามากิมะต่อ มาไอ้หนู ก่อนเดี๋ยวก่อน ก่อนก่อน ว้าว Chainsaw Devil ชิบหาย โอ้ผมฆ่ามากิมะแล้วผมต้องเจอ Chainsaw Devil ด้วยเหรอ โอ้มันเอาบอสผมมาเต็มเลย บาปไปแล้ว เนี่ยเราเจอบอส Chainsaw Devil โอ้คุณจะฆ่า Chainsaw Devil ยังไงดีก่อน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  โอ้ มากิมะตัวเดียวก็จะตายแล้วเจอ big boss ชิบหาย โอเคเอาก็เอาวะ ตบมากิมะก่อนไม่ตบใครละตบมากิมะก่อนตบมากิมะก่อน ตบมากิมะก่อน มาเดหนูมาเดหนู Chainsaw Devil บอกว่าดูดิว่า Chainsaw Devil กับดาบกูเนี่ยอะไรมันจะเหนือกว่ากันมาดูกันดิ นะ อุ้ยเก่าเว้ย เรียบร้อยครับผมฆ่า Chainsaw Devil ได้ สุดยอด จอยว่ะ Chainsaw Devil มันจิ๊บจอยว่ะเอาปีศาจซอมบี้ต่ออีกตัวหนึ่งไป ให้มันจบๆไป แล้วก็ไปจบที่เจ๊มากิมะ เจ๊มากิมะเจ๊มากิมะ จบ โอ้กำจัดมากิมะได้แล้วโอเคครับก็รู้สึกว่ามันจะเป็น The End แล้วนะครับก็คือจบที่มากิมะนะครับ โอเคแบง <laughs> ตอนจบมากิมะพูดแบงด้วย โอเคแต่ว่าก่อนผมนี่ยังแบบว่ายังไม่ถ่ายไปเลย ผมบอกเลยว่าผมขอบคุณมากเลยที่ผมชนะมาได้เพราะก่อนทั้งนั้นเลยนะ Advancement ของผมตอนนี้น่าจะครบแล้วนะครับก็เป็น Secret Arc นะครับหรือว่า Arc สุดท้ายนะครับก็คือกำจัดมากิมะนะครับโอ้แต่ผมก็ยังรักคุณมากิมะอยู่นะผมขอโทษนะคุณมากิมะ Defeat Chainsaw โอ้นั่นแกเหรอโปจิตะ โอเคก็ผมก็กำจัดมากิมะไปที่เรียบร้อยแล้วก็ถือว่าปลอดภัยนะครับสำหรับโลกนี้โอเคครับก็หลังจากที่เรากำจัดมากิมะไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูกันดีกว่าว่าในนี้มันจะมีอะไรบ้างนะครับที่เราแบบว่าเราไม่ได้ใช้งานนะไหนๆก็แบบว่าเป็นตอนสุดท้ายแล้วคือถ้าเกิดสมมุติว่าเนี่ยมันจะมีปีศาจเยอะมากนะครับแล้วมันจะมีพวก nail อะไรพวกนี้ด้วยเนี่ย stab 3 ที stab 3ครั้งเพื่อทำ damage อะไรอย่างเงี้ยมีหัวใจของคาตานะแมนอะไรอย่างเงี้ยครูคือถ้าเกิดผมใส่หัวใจคาตานะผมก็จะกลายเป็นไฮบริดเว้ยซึ่งแน่นอนว่าผมก็จะใช้ความสามารถของคาตานะก็คือแปลงร่างปีศาจคาตานะได้นะครับว้าวปีศาจคาตานะเหมือนว่ามันสามารถพุ่งได้ด้วยคือมันเจ๋งมันคือมันไม่ได้โกรธเข้า Chainsaw Man หรอกเนี่ยมันพุ่งได้อะไรอย่างเงี้ยนะอย่างที่รู้กันว่าเชนยังไง Chainsaw Man ก็คือแบบโนหนึ่งนะครับในเรื่องของปีศาจมี resetter นะครับก็คือเป็น reset ว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอะไร แล้วก็มี pistol นะครับอันนี้เป็นปืนนะครับเป็นปืนแบ้งนะครับปืนยิงโง่ๆทำอะไรไม่ได้หรอกแล้วหัวใจเนี่ยจะมีหัวใจของระเบิดหัวใจเลเซ่ใช่ป่ะหัวใจคาตานะหัวใจ chainsaw อ่ะซึ่งมีหัวใจเยอะมากผมขอ reset ก่อน โอเค ผมจะลองใช้หัวใจเลเซ่ดูหัวใจของเลเซ่ทำให้ผมสามารถกลายร่างเป็นปีศาจระเบิดได้นะครับซึ่งปีศาจระเบิดเนี่ยความสามารถของพี่แกคือยิงระเบิดนะเนาะทุกคนก็น่าจะรู้กันอยู่เวลาต่อยก็จะเป็นระเบิดเวลายิงก็จะเป็นระเบิดแต่มี cooldown โคตรนานอะ แบบ cooldown นานจริงเนี่ย ก็จะเป็นระเบิดอะไรเงี้ยเวลาต่อยอะไรเงี้ยก็จะเป็นระเบิดนะครับถือว่ามันก็ถือว่าเป็นตัวที่ดีนะสำหรับผมอะผมว่าเลเซ่ก็ดีอยู่ แต่มันก็ไม่ถึงขั้น Chainsaw อะ get ปะแน่นอนครับตัวสุดท้ายครับ Chainsaw Man ครับนั่นก็คือการที่เราต้องกด Q โปจิตะโยนถ้าเกิดเราเจอโปจิตะไว้ก็ทำเหมือนเดิมครับกดคลิกขวานะครับ อันหนึ่งนะผมต้อง reset อีกรอบนึงกันโอเค ถ้าเกิดสมมุติว่าผมเจอโปจิตะใช่ไหมผมต้องกดคลิกขวาเพื่อให้เลือกกับโปจิตะนะครับอ่ะผมต้องแบบพยายามให้เลือกโปจิตะอะไรอย่างเงี้ยโปจิตะเอาเลือกไปดิ นี่ หลังจากที่เราให้เลือกโปจิตะอะไรพวกนี้แล้วใช่ป่ะแล้วพอเราฆ่าโปจิตะทิ้งครับเราก็จะได้นี่มาเนี่ยเป็นหัวใจของ Chainsaw ก็สามารถทำให้เราแปลงร่างเป็น Chainsaw Man ได้นะครับจากที่เราให้เลือกโปจิตะไปแล้ว Chainsaw Man ความสามารถของพี่แกก็คือสามารถดูดศัตรูเข้ามาใกล้ๆได้อย่างเงี้ยทุกคนเนี่ยสามารถดูดศัตรูเข้ามาใกล้แล้วก็โจมตีได้นะครับถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งอยู่ก็ประมาณนี้แหละครับนะถือว่ามันก็มีความสามารถหลากหลายมากแต่เสียดาย Chainsaw Devil เนี่ย Chainsaw Devil คือแบบอยากแปลงเป็น Chainsaw Devil นะผมรู้สึกว่ามันไม่น่าจะมีให้นะเดี๋ยวลองดูดิไม่น่าจะมีให้จริงๆเด้โอเคก็อย่างที่บอกบอสสุดท้ายคือมากิมะผมขอเปิด resetter แบบอ่ะ resetter สักรอบหนึ่งคือถ้าเกิดเราเริ่มปีศาจเนี่ยเราสามารถที่จะเริ่มปีศาจได้นะครับแล้วเหมือนปีศาจมันจะทำการสุ่มให้เนี่ยอย่างเช่นปีศาจตอนนี้ผมเลือกมาผมได้เป็น Angel Devil นะครับก็คือมีเป็นความสามารถของ Angel นะครับหรือว่าเทพธิดาเนี่ยแล้วมันก็จะมีการบอกนะครับ Steal Life by Killing นะครับผมถ้าเกิดสมมุติว่าผมฆ่าคนได้เนี่ยจำนวนของ หัวใจก็จะเป็นจำนวนของปีกดคลิกขวาเพื่อทำการ Steal Life Shift Click เพื่อทำการ Convert all stolen นะครับคือตอนนี้มันจะสามารถที่จะขโมยหัวใจของคนอื่นมาได้ get ป่ะแล้วก็สามารถกด shift คลิกขวาเนี่ยเพื่อทำการเปลี่ยนให้กลายเป็นพลังได้นะครับประมาณนั้นเนี่ยเราสามารถ reset เป็นตัวอื่นได้ด้วยเนี่ยบางทีเราอ่าน reset มากลายเป็นปีศาจแห่งการทำลายล้างโอ้โหก็อย่างที่รู้ๆว่าปีศาจการทำลายล้างคืออะไรก็มันก็ตีแรงอะเนาะเอาบอสซอมบี้มาเนี่ยก็คือแบบปีศาจทำลายล้างคือตีแรงครับใช้หมัดธรรมดาเนี่ยตีแป๊บเดียวซอมบี้ใกล้ตายอะ เห็นปะปีศาจทำลายล้างความสามารถของพี่แกก็ตามการ์ตูนเลยตีแรงเราสามารถที่จะ reset เรื่อยๆได้นะครับเดี๋ยว reset มารอบนี้เป็นอะไรไม่รู้ไหน reset ดิ รอบนี้มา Angel ไม่เอารอบนี้ Shark Devil ครับปีศาจฉลาม ก็กด Y ครับเพื่อ swim ผ่านบล็อก นี่ผมสามารถที่จะว่ายน้ำผ่านบล็อกได้ด้วยตามแค่ตามไปนั่นเลยตามในการ์ตูนชิวๆมากเนี่ย swim ผ่านบล็อกนี่เป็นไงแค่บนในการ์ตูนเป๊ะ โคตรเจ๋งเนี่ยก็ reset เรื่อยๆดีกว่าผมจะ reset เรื่อยๆนะผมจนกว่าผมจะได้ จนกว่าผมจะได้ไอ้นั่นมา เอ้ย Gun Devil อันนี้ปีศาจปืนครับก็แน่นอนว่ายิงปืนได้นะครับ right click เพื่อยิงปืนว้าว แต่ปืนมันแรงเกิน right click บวก shift เพื่อทำการยิง bullet ธรรมดาโอเคแต่ปืนมันก็แรงอยู่แหละเนี่ยดูดิ ว้าวแค่ยิงนิดเดียวเนี่ยคือแบบโอ้โหระเบิดตุ้มตาม พังพินาศสุดๆอันนี้มันยิง bullet ธรรมดาใช่ป่ะกด shift คลิกยิงปืนยิงกระสุนธรรมดาเนี่ย ปุ๊บปุ้งแล้วเกิดกดคลิกขวาธรรมดาเนี่ยจะเป็นแบบยิงกระสุนระเบิด แรงแรง โอ้เมื่อไหร่ผมจะได้ power วะ โอเคตอนนี้ผมได้พลังของ power power ก็คือเมื่อทำการกด J นะครับมันจะทำการสร้างหรือว่ามันสามารถที่จะสร้างเป็นอาวุธได้นะครับอย่างเช่น Broadsword Blood Axe หรือว่าแล้วก็อาวุธประจำตัวของน้องเขาก็คือ Blood Hammer นะครับก็คือค้อนประมาณนี้นะครับแต่ก็ทำอะไรไม่ได้มากกว่านี้ไม่ได้ก็ทำได้แค่นี้แหละนะก็เจ๋งแล้วล่ะแต่ของน้อง power ก็แรงอยู่นะเนี่ยแต่มันชาร์จนานแต่ตีทีครึ่งหัวใจอ่ะ2ที่ตายอ่ะมันแรงอยู่แรงอยู่เนี่ย3ทีแล้วกันนะ ก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับ mod Chainsaw Man ไม่น่ามีอะไรมากนะครับถ้าเกิดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์กำลังใจด้วยนะครับนะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับว่าเล่นซีรีส์อะไรไปละ bye